ถึงจุดสุดยอดหรือหลั่งก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะชักไอ้หนูขึ้นมาก็หลั่งแล้วอันนี้นะคะเขาเรียกว่าเรือล่มปากอ่าว สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ Lita อายุเจ็ดสิบปีค่ะจากรายการ Lita Talk Channel รายการนี้นะคะเป็นรายการเพศสัมพันธ์ของผู้สูงวัย Senior Sex เป็นเซ็กของผู้สูงวัยที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปนะคะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องปัญหาโรคแตกของผู้ชายเราจะคุยเรื่องการหลั่งเร็วค่ะหรือเรือล่มปากอ่าวภาษาอังกฤษนะ premature ejaculation เขาใช้อักษรย่อว่า พี อี ถ้าคุณไปเห็นที่ไหนนะคะ พี อี แปลว่าการหลั่งเร็ว อี ดี แปลว่าการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอะไรคือการหลั่งเร็วนะถ้าคุณช่วยตัวเองอันนั้นมันก็เป็นการหลั่งเร็วตลอดชีวิตเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการหลั่งที่อยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปข้างในการหลั่งเร็วคืออะไรการหลั่งเร็วนะคะแบ่งออกเป็นสองอย่างอย่างที่หนึ่งถึงจุดสุดยอดหรือหลั่งก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะชักไอ้หนูขึ้นมาก็หลั่งแล้วอันนี้นะคะเขาเรียกว่าเรือล่มปากอ่าวเรื่องที่สองนะสอดใส่เข้าไปแต่ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ถึงจุดสุดยอดแล้วก็หลั่งตามเทคนิคการแพทย์นะการหลั่งเร็วเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีแต่ถ้าเกินหนึ่งนาทีไปแล้วนะคะไม่ถือว่าเป็นการหลั่งเร็วเขาว่าเฉลี่ยของคนไทยนะคะตั้งแต่คนหนุ่มจนถึงคนแก่เฉลี่ยแล้วนะจะประมาณสามนาทีแต่ว่าคนหนุ่มอ่ะอาจจะทำได้ถึงเจ็ดนาทีมันไม่มีข้อกำหนดนะคะว่าเราอ่ะควรจะหลั่ง หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์แล้วอ่ะกี่นาทีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายก็ไม่น่าคอมเพลนอะไรนะคะเพราะว่ายังไงก็ถึงจุดสุดยอดยังไงก็หลั่งแต่มันไปมีผลกับคู่ของคุณค่ะ แล้วตัวคุณเองอ่ะก็อาจจะไม่มีความสุขเพราะยังไม่ได้สนุกเลยการที่อยู่ไม่ได้ทำให้คู่ของคุณนะคะมีความสุขมันก็เป็นเรื่องน่าหงุดหงิดใจการหลั่งเร็วเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดและน่าอับอายนะคะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวคุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันสาเหตุอะไม่ทราบจริงๆค่ะแต่เคมีในสมองอะอาจจะเป็นเหตุผลได้อย่างหนึ่งผู้ชายที่มีระดับสารเคมีเซโรโทนินต่ำนะมักจะใช้เวลาในการหลั่งเนี่ยสั้นลงคือหมายถึงหลั่งเร็วขึ้นปัจจัยทางอารมณ์ก็สามารถมีบทบาททำให้เกิดการหลั่งเร็วได้นะคะเช่นความเครียดนะคะความวิตกกังวลอาการซึมเศร้าความรู้สึกผิดปัญหาทางความสัมพันธ์ขาดความมั่นใจในตัวเองอ้วนไปผอมไป นะคะแล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศนะคะโดยเฉพาะพวกที่เป็นโรค อี ดี อะค่ะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็บางทีความรู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์และสภาพทางร่างกายก็มีผลอีกเหมือนกันค่ะสภาพทางร่างกายก็เช่นระดับฮอร์โมนที่ผิดปกติความไม่สมดุลของสารเคมีในสมอง แล้วก็การอักเสบหรือติดเชื้อในต่อมลูกหมากหรือในโรคทางเดินปัสสาวะแล้วก็สี่นะคะอีกข้อหนึ่งซึ่งน่าแปลกใจมากเลยเป็นพันธุกรรมอาจจะติดมาจากพ่อแม่ บางครั้งนะการหลั่งเร็วก็เป็นปัญหาสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศแข็งบ้างไม่แข็งบ้างแข็งแล้วก็อ่อนตัวเร็วบ้างพวกนี้นะพอสอดใส่ก็จะรีบทำเลยโดยที่กลัวว่าอวัยวะเพศเนี่ยมันจะอ่อนตัวไปก่อนที่จะถึงจุดสุดยอดเมื่อทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นนิสัยมันก็จะทำให้เป็นโรคหลั่งเร็วถ้าเรารักษาโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้มันก็อาจจะรักษาโรคหลั่งเร็วได้แล้วการวินิจฉัยว่าการหลั่งเร็วเนี่ยเกิดมาจากอะไรบ้างแพทย์ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาทางอารมณ์ซึ่งต้องใช้จิตวิทยาหรือมันอาจจะเป็นปัญหาทางร่างกายซึ่งมันก็มียานะคะรักษาโรคนี้ได้แต่เรามาพูดถึงการเยียวยาบ้านๆหรือการเยียวยาที่เราควบคุมดูแลตัวเราเองได้เรามาลองเริ่มอันนี้ก่อนก่อนที่จะไปหาหมอกินยาเรื่องที่หนึ่งนะหยุดแล้วเริ่มเริ่มแล้วหยุดภาษาอังกฤษเขาเรียก start stop start stop ทำไมคะเวลาที่เราร่วมรักกันนะถ้ารู้ว่าจะถึงจุดสุดยอดถือว่าจะหลับเราก็ชักไอ้หนูออกมาคอยจนไอ้หนูอ่ะมันเริ่มอ่อนตัวเราก็ทำใหม่พอเราอ่ะเริ่มจะถึงจุดสุดยอดรู้ตัวว่าจะหลับนะคะเราก็ดึงออกมาก็ทำอย่างเงี้ยนะมันก็จะช่วยยืดเวลาของการหลั่งไปได้ ข้อสองนะคะ squeeze ค่ะคือการบีบบีบอะไรก็บีบไอ้หนูเนี่ยค่ะระหว่างร่วมรักกันถ้ารู้สึกว่าจะถึงจุดสุดยอดจะหลั่งแล้วเราก็ดึงไอ้หนูออกมานะแล้วเราก็บีบไปที่หัวที่หัวของไอ้หนูเนี่ยรอบๆหัวเนี่ยมันก็จะมีด้านหลังนะคะที่เขาเรียกว่าสายสองสลึงเราก็บีบไปตรงสายสองสลึงนะคะสัก สามสี่ วินาทีมันก็จะหยุดความรู้สึกนั้นได้เริ่มทำใหม่แล้วเราก็หยุดดีทำอย่างเงี้ยมันก็จะยืดเวลาการหลั่งออกไปได้แล้วก็ข้อสามกดกดตรงไหนที่โคนของไอ้หนูนะตรงไข่ระหว่างไข่กับทวารหนักมันจะมีพื้นที่อยู่หน่อยเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะคะปกติมันเป็นพื้นที่ที่ sensitive เวลาเราเล่น sex toy เราก็จะเอา vibrator นะไปสั่นๆแถวนั้นมันก็จะไปกระตุ้นความรู้สึกบางทีนะถ้าเราใช้ oral sex พื้นที่ตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราน่าจะไปสัมผัสเวลาที่เราอะร่วมรักกันตอนที่เราใกล้จะถึงจุดสุดยอดใกล้ถึงจุดหลักเราก็จะไปกดตรงพื้นที่ที่ดิฉันบอกเป็นตรงโคนของไอ้หนูนะคะระหว่างโคนกับทวารหนัก เราก็จะกดประมาณ สามถึงสี่ วินาที หยุดกดหยุดกดสัก สามถึงสี่ ครั้งจนไอ้หนูมันอ่อนตัว เราก็จะเริ่มทำกันใหม่ คุณผู้ชายต้องทำเอง เพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยจะรู้ว่ามันเนี่ยอยู่ตรงไหน ข้อสี่นะคะ วิธีง่ายที่สุดใส่ถุงยางอนามัย การใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยมันจะมีตัวกั้นไม่ให้สัมผัสกัน มันอาจจะทำให้เวลาหลั่งเนี่ยมันยืดยาวออก ข้อห้านะจินตนาการ ระหว่างที่เราร่วมรักกัน คุณผู้ชายก็อาจจะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คิดว่าพรุ่งนี้จะทำงาน เราจะต้องเตรียมงานอะไรบ้าง หรือว่าปัญหาที่มาจากที่ทำงานเนี่ยมันเกิดจากอะไร การที่คุณคิดเรื่องอื่นไม่คิดถึงเรื่องว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ มันก็จะทำให้การหลั่งช้าลงไปได้ ข้อหกมีอีกวิธีหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่าจะใช้ได้กับผู้สูงวัยไหม ก่อนที่จะร่วมรักกับคุณก็ช่วยตัวเองก่อน ก่อนหน้านั้นสักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง เพราะนั้นเวลาที่คุณลงสนามจริง มันก็จะยืดเวลาการหลั่งออกไปได้ ข้อเจ็ดคุณคงได้ยินที่เขาพูดกันว่าฝึกขมิบหรือว่าการออกกำลังกายของอุ้งเชิงกรานค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Kegel K E G E L เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อของอุ้งเชิงกราน ทำยังไงเราก็ขมิบหรือกลั้นปัสสาวะ เราก็จะกลั้นสามวินาที ปล่อยสามวินาที กลั้นสามวินาที ปล่อยสามวินาที session หนึ่งจะมีสิบครั้งนะ กลั้นปล่อย กลั้นปล่อย สามวินาที สิบครั้ง แล้ววันหนึ่งควรจะทำสักสาม session คุณก็จะควบคุมกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้ มันก็จะไปทำให้หยุดการหลั่งได้ อันนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะผู้ชายนะ ผู้หญิงก็หัดขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเหมือนกัน โดยวิธีการขมิบคือการกลั้นปัสสาวะทำแบบเดียวกันเลย แต่ของผู้หญิงนะคะจะเกิดอะไรขึ้น เวลาที่เราร่วมรักกันไอ้หนูมันเข้าไป คุณผู้หญิงก็สามารถจะขมิบอุ้งเชิงกรานนะคะมันก็จะทำให้ช่องคลอดเนี่ยมันบีบเข้าบีบออกที่เขาเรียกว่ามันเหมือนกับถูกต่อ มันก็จะทำให้คุณผู้ชายเนี่ย นะคะมีความสุขขึ้น ส่วนคุณผู้หญิงก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ นี่คือวิธีที่เราฝึกเองที่บ้านนะคะ ทำเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา แต่ว่าถ้าเราเริ่มทำไปแล้ว มันไม่ได้ผล ตอนนี้คุณก็จะต้องไปหานักจิตวิทยา นะคะ เพื่อที่เราจะแก้ปัญหาทางอารมณ์ มันอาจจะเกิดมาจากภาวะซึมเศร้า เกิดจากการเครียด เกิดจากการวิตกกังวล ที่ดิฉันกล่าวแต่แรกนะคะ แต่ว่าถ้าหานักจิตวิทยามันไม่หาย คราวนี้คุณก็จะต้องไปหาแพทย์ หมอเกี่ยวกับเรื่องทางเดินปัสสาวะ มันมียานะที่จะกินแล้วทำให้มันหลั่งช้าลงได้ มีตั้งหลายตัวนะคะ การหลั่งเร็วนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาสำหรับครอบครัวใหม่ๆที่ยังต้องการความเจริญพันธุ์มันจะมีปัญหาเพราะว่าสเปิร์มเนี่ยมันเข้าไปในช่องคลอดไม่ได้คุณก็มีลูกไม่ได้ผู้สูงวัยอย่างเรานะมันก็เป็นเรื่องแค่ว่าทำให้ความสนุกสนานเนี่ยมันน้อยลงคุณก็ไม่สามารถที่ทำให้คู่คุณเนี่ยมีความสุขได้ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อลลิตาอายุเจ็ดสิบจากรายการ Lita Talk ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะช่วยกดให้เป็นกำลังใจด้วยแหละค่ะอยากรู้เรื่องอะไร inbox เข้ามาเลยค่ะดิฉันตอบทุกคำถามค่ะสวัสดีนะคะโชคดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
Music keeps me dancing.